พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ที่ 32/2567 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 3 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 28 พุทธศักราช 2546 แก้ไขเพิ่มเติมตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 และตามมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ 28/2567 ลงเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 จึงแต่งตั้งให้พระราชวัชระธรรมโสภณศิลา ฉายาสิริจันโท อายุ 79 ปี พรรษา 28 วิทยาฐานะเปรียญธรรม 6 ประโยค นักธรรมชั้นเอก วัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดปากคาว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุต